สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ มาแล้วค่ะ มาตามนัดนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ มาทำการแสดงนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า มาบุกเมืองละโว้ เมืองละโว้อยู่ที่จังหวัดอะไร เมืองละโว้อยู่ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอโคกสำโรงนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หรือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นำทีมโดยบอสโจยมนินทร์นะคะ โอ้โห อะยะอีกแล้วค่ะ อะยะอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ผู้คนมากมายเลยนะคะ มากันเต็มเวทีนะคะ ด้านหน้านะคะ ปูเสื่อ ด้านข้าง และด้านหลังเลี้ยงโต๊ะจีนค่ะ โอ้โห นะคะ ส่วนมากนะคะ แถวภาคกลางนะคะ เขาก็จะจัดโต๊ะจีนกันนะคะ ก็เป็นงานนะคะ เป็นงานเขาเรียกว่าหลังออกพรรษานะคะ ก็จะทำการนะคะทอดกฐินนะคะ ก็มาร่วมอนุโมทนะคะ ในงานทอดกฐินนะคะ ก็ได้ว่าจ้างนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาทำการแสดงนะคะ ไม่คิดเลยนะคะ เจ้าภาพงงเลยนะคะ เจ้าภาพยังงง <laughs> เจ้าภาพบอกว่า โอ้โห มหัศจรรย์เลยนะคะ ไม่รู้ผู้คนมาจากไหนนะคะ มากันเต็มหน้าเวทีนะคะ หรือหน้าฮ้านเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็โอ้โหนะคะ เต็มที่เลยนะคะ กับการแสดงนะคะ คนมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ก็เป็นที่รู้จักนะคะ เขาเรียกว่าบุญพาวาสนาส่งนะคะ เขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งมาทำการแสดงนะคะ แม่หน่อยพ่อเอกนะคะ ก็ได้จัดกฐินนะคะ ก็ได้จัดกฐินไปทอดที่วัดนะคะ แถวบ้านของอุ๋งอิ๋งนะคะ หรือน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แต่น้องนะคะก็มาทำการแสดงนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ผู้คนนะคะมาชมกันเต็มเลยนะคะ ครูชูก็อดไม่ได้นะคะ มาเม้าท์มอนนะคะ มาเม้าท์มอย <laughs> ให้ FC ทุกๆคนนะคะ ได้รับฟังกันนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยค่ะน้องไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ ก็มาบุกเมืองละโว้จังหวัดลพบุรีค่ะ ขวัญใจเลยนะคะ เพราะมากนะคะ ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ เจ้าภาพเนี่ยโอ้โหชมแล้วชมอีกนะคะ แล้วก็ไปเจอ FC นะคะ ไปเจอ FC ตามมาเลยนะคะ ตามมาและสดๆร้อนๆนะคะ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อสงกรานต์เลยนะคะ เป็น FC นะคะ มาแจกเงินเลยนะคะ โอ้โห แทบแบบว่า คนเนี่ยนะคะมากมายเลยนะคะ ในการมาชมนะคะ วงหมอรำนะคะของทางภาคอีสานนะคะ ได้แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมนะคะของทางภาคอีสานให้กับคนภาคกลางได้ชมกันนะคะ แล้วเวลาเล่นนะคะ พูดทั้งภาษาอีสาน พูดทั้งภาษากลางนะคะ เก่งมากเลยนะคะ สุดยอดนะคะ คนภาคกลางนะคะ บางถ้าพูดเร็วนะคะ จะฟังไม่เข้าใจ แต่ถ้าพูดช้าๆนะคะ ของทางภาคอีสานก็จะฟังรู้เรื่องนะคะ แต่ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ทั้งร้องก็ร้องไปเป็นธรรมชาติ เวลาเล่นนะคะ ก็พูดภาคกลางนะคะ ให้คนภาคกลางได้รับฟังกันนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ สนุกสนานกันเต็มที่หน้าเวทีนะคะ ขณะครูชูเองยังตื่นเต้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าผู้คนนะคะมาจากไหนกันนะคะ เต็มหน้าเวทีเลยนะคะ สนุกสนานกันนะคะ เต็มหน้าเวทีเลยนะคะ ครูชูยังประทับใจเลยนะคะ ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในขณะนี้นะคะ อะไรจะดังเท่านะคะ ตอนนี้นะคะ ใครๆก็ต้องมารู้จักนะคะ ทั้งทางทั่วโลกนะคะ โลกหมายถึงว่าโลกละลิงนะคะ รู้จักกันมากมายเลยนะคะ ในนามนะคะ ในนามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวยงามอลังการนะคะ แล้วครูชูก็ชื่นชอบอีกผลงานเพลงหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะคะ เวลาทำการโชว์เนี่ยโหสุดยอดอลังการมากเลยนะคะ แล้วก็โชว์ของหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ ก็สวยนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ ในการแสดงนะคะ แล้วก็ออกมาร้องรำทำเพลงกันนะคะ ในเกี่ยวกับชื่อเพลงว่านะคะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะคะ เวทีอลังการมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ หาชมได้นะคะ ตามคลิปต่างๆนะคะ ของนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อันนี้นะคะครูชูก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ในยุคนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะคะ ฉุดไม่อยู่เลยนะคะ กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ครูชุเนี่ยค่ะ อายุมากแล้วนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็น FC ตัวแม่เลยนะคะ ขอบตาดำทุกคืนนะคะ ต้องดูน้องให้ได้นะคะ สุดยอดในการแสดงนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ไม่หยุดเลยนะคะ เต้นเนี่ยโอ้โห น่ารัก น่ารักนะคะ ไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ เต้นด้วยความน่ารักและก็สนุกสนานค่ะครูชุนี่ก็ดูแล้วดูอีกนะคะ ดูจนขอบตาดำต้องดูแทบทุกคืนนะคะ พอดูแล้วก็เอามาเล่านะคะ ให้เพื่อนๆ FC ที่น่ารักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้รับชมนะคะ บางท่านไม่ได้ชมนะคะครูชุก็มาเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ของลพบุรีค่ะ ว่าสนุกสนานนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าโอ๊ยจะมีผู้คนหรือเปล่านะ มีแต่ภูเขานะสองข้างไปหมดนะคะ มีแต่ภูเขานะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะคะ พอได้เวลา2 ทุ่ม 3 ทุ่มเท่านั้นนะคะ คนหลั่งไหลกันมาเต็มเลยนะคะ จากกรุงเทพนะคะ ก็ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ผู้ชมก็ขับรถมากันนะคะ แถวใกล้เคียงนะคะ มากมายเลยนะคะ ทุกจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ไม่พ้นนะคะ เขาเรียกว่านะคะ กรุงเทพอยุธยาอ่างทองนะ ใกล้ๆลพบุรีนะคะ สระบุรีนะคะ แถวโคราชยังมาเลยนะคะ กรุงเทพนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลก็ขับรถมาชมน้องกันนะคะ สนุกมากเลยนะคะ หน้าเวทีคนนี่มากมายเลยนะคะ เขาเรียกว่านะคะ บุกอีกแล้ว บุกเมืองละโว้นะคะ อันนี้สังกะสีไม่แตกนะคะ แต่เขาเรียกว่า โอ้โห อายะอายะเลยนะคะ อันนั้นที่นี้หมายถึงว่าสังกะสีไม่แตกคือว่าสังกะสีไม่ได้กั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห คนเนี่ยนะคะ มากมายเลยนะคะ มากมายจริงๆเลยนะคะ ก็ไปชมคลิปกับน้องๆได้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีให้ชมนะคะ อันนี้ครูชุก็มาเม้าท์มอยให้บรรดา FC ที่น่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยมหัศจรรย์นางฟ้ามหัศจรรย์นะคะนำทีมโดยนะคะ โจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าครูชุจะมาเล่าฟัง ต่อนะคะ ว่าเจอกันที่ไหน สวัสดีค่ะ